ขาดนะครับ ใครที่ผวนนี่จะอันตรายมากนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะมาดูภาพที่เป็นแบบนี่ครับ หัวข้อของเรื่องนะฮะ ก็คือถ้าโปเกมอนกลายเป็นการ์ตูนสาย dark นะฮะ สาย dark ไม่ใช่สาย dark นะฮะ แต่ละตัวจะสยองแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นการ์ตูนสาย dark นะโปเกมอน ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ดูโปเกมอนมาก่อนนะครับ แต่แค่รู้จักแค่พวกตัวหลักๆ ก็คือ ปิกาจูนะฮะตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับผม <laughs> รู้จักแค่ปิกาจูตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็จำชื่อไม่ค่อยได้ แต่ก็พอจะเห็นหน้าตานะฮะผมก็เลยอาจจะไม่รู้นะครับว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะแต่ว่าถ้าทุกคนแบบว่ารู้เนี่ยก็รู้ไปนะครับ <laughs> โอเค เราจะมาดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ คือผมไม่ได้มีแค่ทำแบบดูภาพพวกนี้อย่างเดียวนะครับ ผมยังมีแบบเล่นเกมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปเกมด้วยนะครับ ไม่ได้จะติดตามแต่คลิปพวกนี้นะครับ โอเค ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ภาพแรกนะครับโห ตัวนี้ผมเคยเห็นอยู่นะครับ เป็นแบบว่าไอ้ที่มันเป็นตัวสีชมพูป่าวะ ถ้าพูดผิดยังไงขออภัยด้วย ผมไม่เคยดูจริงๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แบบเป็นลักษณะคล้ายๆกำลังกินคนอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยมึงกินคนเลี้ยงของมึงเองใช่ไหมเนี่ย นะมันกินคนมันกินเจ้านายมันหรือเปล่านะครับ โอ้โห ดูภาพนี้ดิ โคตรเท่ทุกคน ดูดิ อันนี้อ้าปากหวอเลย <laughs> โอ้โห แล้วดูกินหน้าหายไปข้างนึงเลยครับ โอ้โห โคตรโหดนะฮะ อันนี้โปเกมอนไม่ใช่แบบไม่ใช่ธาตุอะไรละ แม่งสายแดกชัดๆนะครับ มาดูโอ้อันนี้นะครับผม นี่โปเกมอนสายอะไรเนี่ย ไม่น่าจะใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละอย่างกัน เฮ้ย ตัวนี้ผมรู้จัก ที่มันเป็นตัวสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เป็นธาตุน้ำใช่ไหมตัวนี้ นะครับผม โอ้โหแล้วดูดิด้านหลังมันนะครับ มีแบบว่ามีมือห้อยอยู่ด้วยนะครับ ถ้าทางจะเป็นมือของมนุษย์นั่นแหละครับ เยสจากแบบว่ามนุษย์เป็นผู้ปกครองโปเกมอนใช่ไหม แล้วตอนนี้โปเกมอนกลายเป็นปกครองมนุษย์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพต่อไปกันเลย เฮ้ย ตัวนี้ผมก็รู้จักนะครับ แต่ไม่รู้จักชื่อเหมือนเดิม ที่มันเป็นตัวม้าไฟนะครับผม เนี่ยตัวนี้เป็นตัวม้าไฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ปะวะ เออ น่าจะใช่นะครับผม เอ้ย ตรงนี้มีรูปโปเกบอลด้วย สังเกตไหมตรงเนี้ย นะครับผม โอ้โห ดูดิ แม่งเหมือนเป็นม้าที่แบบเป็นแบบหัวกะโหลกเลยครับ ทุกคนดูดีๆนะ เห็นไหมตาโบๆแล้วก็เป็นเหมือนหัวเป็นกะโหลกนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดแห่งความ dark side นะครับผม โอเค รูปที่ 4 นะครับ โอ้โห ตัวนี้จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ ในการ์ตูนมันน่าจะเป็นตัวที่น่ารักน่ารักใช่ไหมตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่น่ารักเลยครับ แม่งน่าถีบนะฮะตอนนี้ โอ้โห คือแม่งแบบ สาย dark มากครับทุกคน สาย dark สาย dark คือแม่งสาย dark มากครับ โอ้โห แล้วดูดิตาโบนะครับ มันดูเป็นเหมือนตัวกะโหลกไงไม่รู้นะ ฟันนี่แบบว่าไปจัดฟันเถอะนะ ถ้ามึงจะเบี้ยวขนาดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูรูปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแบบ อันนี้ตัวนี้ผมไม่รู้จักเว้ย แต่ว่าน่าจะเคยเห็นตัวอะไรวะ ปิกาจูป่ะวะ ไม่น่าจะใช่ เพราะมันมีเหมือนมีขี้อยู่บนหัว <laughs> มีผมไม่ได้มีขี้เฮ้ยแล้วดูข้างในดิคืออะไรวะเนี่ยตรงปากของไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบกระดูกหรืออะไรวะ หรือว่าฟันมันวะฟันหลายซี่อันนี้มองไม่ออกว่ะทุกคน ใครที่มองออกก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยก็ดีนะครับแล้วดูมือมันเดี๋ยวโห เป็นแนวแบบว่ามึงอาบน้ำบ้างก็ดีนะถ้ามึงจะสกปรกขนาดนี้นะครับโอ้แต่จังว่าไปแหละถ้าอาบน้ำมันก็ไม่ใช่สาย dark ดิครับ โอ้ไอ้นี่เป็นตัวต้นไม้ครับเคยเห็นอยู่นะครับเป็นตัวที่มันเป็นตัวต้นไม้อ่ะแล้วดูดิมันกำลังกินคนอยู่นะครับเป็นต้นไม้กินคนนะครับแล้วก็มีตานะครับนี่กำลังแบบเขมือบคนอยู่เลยนะครับคนนี่ตัวเล็กไปเลยนะครับผมแล้วดูดิเหลือแต่มือนะห้อยไว้นะครับผม โอ้โห กินตีนไก่นะฮะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ตีนไก่แล้วนี่มือคนนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปเอ้ยตัวนี้ผมก็เห็นเคยเห็นเคยรู้จักอยู่เป็นตัวที่มันเป็นเหมือนปลาหมึกอะครับ ที่เป็นตัวสีน้ำเงินใช่ไหมวะแล้วตรงตาจะเป็นสีแดงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่กูไม่ได้ติดตามจริงๆใช่ไหมเนี่ยคือผมแบบเห็นมันไงมันเป็นการ์ตูนที่ดังๆไงเคยดูในโมเดิร์นไนน์การ์ตูนไหมทุกคนนั่นแหละมันก็จะมีไงโปเกมอนนะครับ เนี่ยนะครับผมโอ้โหอันนี้ออกแนวแบบน่ากลัวนิดนึงเป็นเหมือนผู้ปกครองทะเลนะครับ คือแบบถ้าลงไปในทะเลนี่กูคงหวาดกลัวแน่นอนนะครับกับภาพนี้นะครับผมโอ้ยนี่เป็นตัวเป็ดนะฮะไอเป็ดนะครับผมจริงไอเป็ดปะวะมันใช่เป็ดปะวะหรือเป็นนกที่มันเป็นตัวเหลืองๆอ่ะใช่ไหมวะ ผมว่าน่าจะใช่แหละครับผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ไงโอ้ดูตรงท้องมันดิมันมีปากด้วยครับผม โอ้โห ปากซะใหญ่เลยนะครับแม่งกินข้าวทางท้องใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแบบแม่งโคตรน่ากลัวครับทุกคน คือแบบ คนวาดนี่แบบโคตรเท่เลย วาดได้เก่งมากครับแล้วดูหัวมันหัวแตกเลยเลือดกระเด็นออกมาเนี่ย <laughs> โอ้โห ถือว่าเท่ครับเท่เท่ เฮ้ยนี่น้องเนียสเรานะฮะโอ้โห มีทำไมมีหลายมือวะทุกคน ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะแล้วมีแบบว่ามีลิ้นนี่ลิ้นใช่ไหมเนี่ยโอ้โหลิ้นยาวนี่มันสายเบลน <laughs> โอ้โหลิ้นยาวแล้วดูตาแมวด้วยครับผมโอ้โหมีหนวดนี่หนวดใช่ไหมเนี่ยนี่หนวดมึงใช่ไหมเนี่ยโคตรลุงลังมึงโกนบ้างก็ดีนะแบบว่าเอามีดโกนมาโกนบ้างก็ดีนะครับ โอ้โห ไปอันต่อไปเลยดีกว่าเฮ้ยนี่ไง น้องปิกาจูเรานะครับ โอ้โหทำไมปิกาจูมันมีคนเดียวมันเป็นคนเดียวว่าที่มีสี นะครับมันเป็นสีเหลืองๆนะครับออกเหลืองๆเน่าๆเหมือนขี้นิดนึงนะครับแล้วก็มีแบบหางสายฟ้าเอ้ยแล้วทำไมตรงตัวมันมีเหมือนตาวะเนี่ย เห็นไหมมีตาสองอันนะครับแล้วก็มีฟันแต่ไม่มียายว่ะเอ๊ะมุกนี้เหรอเนี่ยโอ้โห มุกนี้อีกแล้วนะครับแม่งกูเล่นไปด้วยแล้วกู <laughs> กูไม่น่าเล่นเลยนะครับ ด้วยต่อไปอันนี้ตัวอะไรวะกูไม่รู้จักว่ะทำไมตัวมันดูเหมือนอลังการเหมือนไม่ใช่ในโปเกมอนยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าตัวนี้นี่แบบโอ้โหเป็นกระดูกนะครับเป็นซี่โครงนะฮะแล้วก็มีคนตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โหแบบคนติดอยู่ในท้องอยู่เลยอะ่ะแล้วก็มีมือแบบพยายามออกมาจากตัวนี้นะครับสงสัยตัวนี้แม่งกินแล้วแม่งกลืนไปเลยไม่ได้เคี้ยวไว้คนก็เลยไม่ตายไปก็เลยไปตายในท้องแทนนะครับ แล้วแบบโอ้โหลิ้นยาวมากนี่สาย burn อีกแล้วนะครับโอ้โหลิ้นโคตรยาวเลยนะครับผมเฮ้ยตัวนี้ผมรู้จักมันน่าจะเป็นร่างวิวัฒนาการของไอ้เต่าหรือเปล่าหรือเป็นอันหรือช่างแม่งเถอะนะฮะผมไม่รู้นะครับผม โอเค แต่ว่าตัวนี้ก็โอ้โหดูเหมือนแบบโหดเหมือนกันนะเป็นใบไม้ใช่ไหมเป็นแบบใบไม้ปกคลุมอะไรสักอย่างที่ร่างต่อไปมันจะเป็นกลางออกหรือเปล่าวะเออช่างมันครับผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเคยเห็นตัวมันนะเออก็เป็นประมาณนี้นะครับเต่าไอเต่าปะเนี่ย เออช่างมันครับ